โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เห็ดปวกใหญ่ โอ้ย นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง โอ้ย เอาอีกแล้วครับมื้อนี้ กับนี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย เป็นจังบ่าวสิทธิ์มื้อนี้ พี่น้องทุกคนครับ นี่ครับ บุญหลายมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาก็สิลงมือเก็บกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้อยู่กับผมบ่าวสิทธิ์ครับ มื้อนี้ก็สิพาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง หลังจากมื้อนี้ฝนก็ตกเมิดคืนครับ มื้อนี้ฝนจะหาเซาตกนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดอีก สิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งไม้เก่าที่เฮาเคยได้ครับ เมื่อซืนที่เฮามา เฮาเคยได้เห็ดดำอยู่นี่ มื้อนี้เฮาก็เลยมาเบิ่งว่ามันสิออกอีกบ่ครับ ไปพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งนำกัน เพื่อโชคเพื่อหมานมื้อนี้ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ไป อ้าว มากะดอกแรกแหกหมานเลยพี่น้อง เห็นแล้วนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดดำเด้ออันนี้ครับพี่น้อง สุผู้สุคนเลยนี่เห็ดดำ เห็ดนี่หันถ้าออกแล้วหันออกหลายส่ำกันกับเห็ดก่อแดงนั่นเลยครับ ดอกแรกแหกหมานครับ อันนี้ดอกที่สองครับ ดอกที่สอง นี่เป็นดอกที่สามครับ นี่ฮะ ดอกที่สาม อ้าว นี่อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดดำครับ อันนี้ยังบ่เฒ่าได้ ยังพอเอาได้อยู่ อันนี้ยังหนุ่มอยู่ครับ ท้องขาว นี่ครับ นี่อีกครับ นี่ครับ โอ้ หมู่นี่หลายอยู่พี่น้องเอ้ย มาแต่เช้า มาเบิ่งมาลุ้น นี่ครับ นี่อีกครับ นี่ครับ ฝนมันตกเมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับ โอ้ย มื้อนี้เป็นจังหมานแต่เช้าแท้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ อีกเนาะบาดนี้ โอ้ คุณ ไปเก็บหาเบิ่งอีก โอ้ นี่เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้พอดีงามเลย คือแล้ว คือแล้วมื้อนี้ อ้าว เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกน้อย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สุผู้สุคนเลยนี่ เห็ดดำ เห็ดนี่นี่ออกหลายเพราะซ้ำกันกับเห็ดกอแดงครับ ถ้าเฮาเห็นแล้วเฮาหานี่ ถ้ามันออกใหม่นี่สิหลาย โอ้ย โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง เอาบ่ได้ดอกนี้ เก็บไว้เป็นเสื้อซะ ไปลุ้นไปเบิ่งกันนำกันอีก โอ้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่ครับ โอ้ย นี่ นี่ก็ดอกงามๆเลยบาดนี่ นี่ โอ้ย นี่ นี่ครับ นี่อีกครับ เอาไปยังมาใส่ นี่ น่า คือแล้ว คือแล้ว เช้านี่ มันแต่เช้าแท้ โอ้ ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกนี้เฒ่าแล้ว เอาบ่ได้ หาเบิ่งกันบัดนี้ โอ้ นี่ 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 เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว นี่ครับ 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 อีกสามดอกครับ นี่อีกสามดอกเนาะ นี่ นี่ครับ เนื่องจากว่าผมบ่ได้เอาอุปกรณ์ เอามีดเอาหยังมาเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เอามือดึงเอา เนื่องจากฟ้าวหลาย ในการเดินทางมื้อนี้ นี่ครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่อีกครับ โอ้ สามดอกผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดชนิดนี้ฮะ ถ้าได้รุ่นนี้หันพอดีแซ่บ พอดีแกงแซ่บ นี่อีกสองดอก โอ้ย เอาได้บ่นอ โอ้ เอาได้ดอกเดียว ตัวนี้หัน เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้ ไว้เป็นเสื้อเสีย ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ โอ้ มื้อนี้หมานเห็ดดำแต่เช้า แล้วมื้อนี้ผมมา ผมก็สิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งเห็ดไข่พร้อมมื้อนี้ เป็นตาหมานเป็นตาคือบ่ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว นี่อีกพี่น้อง นี่ นี่ครับ สุผู้สุคนนี่ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ครับ นี่อีก นี่อีกสองดอก นี่ นี่อีกสองดอกครับ เห็ดนี่เนี่ย ถ้าได้ออก ออกหมู่ใหญ่ ส่ำกันกับเห็ดก่อแดง 300 ถึง 400 ดอก อย่างน้อย 300 ถึง 400 ดอกนี่อย่างน้อยได้พี่น้องเอ้ย ที่ผมเคยได้เคยเก็บเต็มที่หัน หมู่หนึ่งหัน เต็มตะกร้านี่แหละครับ เต็มกระยังนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องครับ บ่คิดบ่ฝันครับผม โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ ปาโท้ เก็บเห็ดดำอยู่ดีๆ เห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เห็ดปวกใหญ่ โอ้ย นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง โอ้ย เป็นจังบุญบ่าวซิดแล้วครับมื้อนี้ กับนี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย เป็นจังบุญบ่าวซิดมื้อนี้ ครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ นี่ครับ บ่าวซิดมีบุญหลายมื้อนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย บาดนี้เฮาก็สิลงมือเก็บกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บ่าวสิทธิ์บ่คิดว่าสิได้ เก็บเห็ดดำอยู่ดีๆ เป็นจังโชคจังหมานมื้อนี้ โอ้ย มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จากคลิปเมื่อวานนี้ที่เฮาเก็บเห็ดปวกไก่น้อย มื้อนี้เป็นจังบุญจังหมานครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตีนมันเฮาสิไปเหลาอยู่เฮือนกันนะพี่น้อง ไปเหลากันอยู่เฮือน เพราะว่าตอนนี้ต้องเร่งทำเวลาเก็บ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นจังบุญบ่าวสิทธิ์แล้วมื้อนี้ ได้ยินแต่คนเขาว่าเขาได้ มื้อนี้เป็นบุญของบ่าวสิทธิ์ครับ <laughs> โอ้ย ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ไปเก็บหมู่นั่นต่อบัดนี้เฮา โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ สิเห็นปานนี้ นี่ครับ เป็นจังบุญพี่น้องเอ้ย บ่าวสิทธิ์คิดว่าสิบ่ได้ นี่ครับ ทั้งตื่นเต้น มันตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย เคยได้ยินแต่คนเขาได้ เขาเว้ากัน เขาลือกันว่าเห็ดปวกใหญ่ออก มื้อนี้บ่าวสิทธิ์ฟลุกครับ บ่คิดว่าสิได้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเก็บเห็ดปวกใหญ่นำกันพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน นี่ครับ สิ่งที่ผมเคยคาดเคยฝันไว้ว่าอยากได้เก็บจักเทื่อ มื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วครับพี่น้อง ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพร้อม นี่ครับ โอ้ ตีนยาวแท้ โอ้ สำหรับมื้อนี้ผมก็มาผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียว สาวเจี๊ยบเพิ่นไปกับป้า ไปอีกป่าหนึ่ง ป่าที่ผมไปเก็บเห็ดปวกไก่น้อยเมื่อวานนี้ครับ นี่ผมก็ได้เดินทางมาผู้เดียว บ่คิดบ่ฝันว่าสิเห็นสิได้พี่น้องเอ้ย รสชาติของเห็ดอันนี้ชนิดนี้นี่หวาน แกงแล้วหวานครับ รสชาติเห็ดชนิดนี้แกงแล้วหวานครับ นี่ครับ อ้าว นี่ครับ <laughs> โอ้ย เป็นจั่งบุญพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งบุญบ่าวสิทธิ์มื้อนี้ ดีใจแฮง บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บนำบ้านนำเมืองเขา มีมื้อนี้แหละ มื้อสันวันดีเพิ่นให้ เพิ่นเมตตาให้ โอ้ย นี่ครับ มันออกยังบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับ บางส่วนก็ยังบ่ออกได้ นี่ ส่วนที่ยังบ่ออกก็มี ที่เฮาแนมบ่เห็นนี่ นี่ครับพี่น้อง ส่วนที่ยังบ่ออกผมก็ยังบ่เห็น ก็หลายอยู่ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดที่เบิ่งที่มักก็กดแชร์กดไลค์ให้ผมนำแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ คลิปหาอยู่หากินของบ่าวสิทธิ์ครับ รอบแรกของปี ที่เห็นเห็ดปวกใหญ่ครับ <laughs> บ่คิดบ่ฝัน นี่ครับ นี่ครับ ยังบ่เบิด ยังบ่เบิด นี่ครับ นี่อีกครับ อ้าว นี่อีกครับ มันออกยังบ่เบิดเด้อ ออกยังบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แค่ส่วนที่มันออกมา มันโผล่วิดขี้ดินซื่อๆ ที่เห็นนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อ้าว จิ้มถืกแล้ว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อ้าว เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง อีกหมู่หนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดก็ได้ เห็ดปวกคือกันอันนี้ นี่ก็เห็ดปวกใหญ่คือกันพี่น้องนี่ นี่ครับ อยู่ในผาชันตัวนี้ออก โอ้ เห็ดยาก นี่ครับพี่น้อง โอ้ หมู่นี่บ่หลาย สามดอก ไปลุ้นไปเบิ่งไปหานำกันใหม่พี่น้อง เผื่อโชคเผื่อหมานอีก หลังจากที่เฮาเก็บเห็ดปวกแล้ว เฮาก็เดินทางมา ตัวนี้ก็เห็นเห็ดไข่อีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่เขาเอิ้นเห็ดไข่เด้อนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ เก็บเห็ดปวกแล้วก็มาเบิ่งเห็ดไข่ต่อ นี่ครับ สรุป นี่ครับ ที่เฮาเก็บมาเมื่อกี้นี่ เห็ดปวก เห็ดไข่ครับ ได้ตื่มมา มาพี่น้อง ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันอีก ว่าเป็นตาคืออยู่บ่บาดนี้ หลังจากเฮาเก็บเห็ดปวกแล้ว วันนี้เฮาก็เดินทางมาไม้เก่าที่เฮาเคยได้เห็ดไข่เฮามานี่ก็ได้อีกดอกหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ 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 แล้วก็นี่อีก นี่ครับพี่น้อง ไม้นี่ได้สี่ดอก สองดอกน้อยกับดอกใหญ่ครับ นี่ครับ ไม้ที่เฮามาเก็บอยู่ประจำ เห็ดไข่นี่ถ้าเคยออกอยู่หม่องใดแล้วมันสิออกตลอดครับ หมดปี นี่ครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้อง กับนี่อีกสามดอกครับอยู่นี่ นี่ครับท่านครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาผู้เดียวตามเคยครับ เนื่องจากสาวเจี๊ยบเพิ่นไปกับอีกป้าหนึ่งกับป้า อันนี้ผมก็เลยได้มาผู้เดียวครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ ได้มาตื่มอีกสองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ พอดีงามเลย หลังจากเก็บเห็ดไข่แล้วครับ ย่างมาก็เห็นเห็ดหน้างัวครับ นี่ครับ โอ้ ขี้ไล่ก็เอา ได้แล้วดอก นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกนี้บานแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เห็ดชนิดนี้ เขาเอิ้นเห็ดหน้างัว บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นเห็ดหยัง คอมเมนต์มาบอกนำแหน่เด้อครับพี่น้อง เอิ้นคือกันอยู่บ่ อันนี้เฮาก็เก็บเห็ดหน้างัวแล้วก็เดินทางมาก็ได้เห็นนี่ครับพี่น้อง <laughs> ป่าเขาหน่วยนี่หั่น เขาเจ้าสิเอาควายมาเลี้ยงอยู่ในภูครับ นี่ครับ นี่ยังถือว่าหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ ณ ตอนนี้นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาก็ได้เห็ดพอสมควรพอประมาณแล้วพี่น้อง ก็เต็มกระยังแล้วล่ะวะ หมานอยู่มื้อนี้ก็ได้พี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง มักก็กดแชร์กดไลค์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง ช่องอีสานบ้านกุดบากครับ นี่ผมกับบ่าวซิดสิขอลาพี่ลาน้อง ณ ตอนนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับบรรยากาศตอนสาย 8 โมง 9 โมงนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ